โอ้บ่น้อยแล้วนี่เดีวซีเค้ยกินบ่เนาะตอนนี้เนาะได้ของต้อนไหม กับถักทายสบายดีเด้อกับสบายดีสวัสดีเอฟซีบัตูคูสู่คนทั้งฝั่งลาวฝั่งไทยทั้งต่างประเทศพี่น้องเอ้ยผพ่อก็ประจิตคือเก่าอีกเช่นเคยวันนี้วันนี้มาอัปเดตเบึงในเรื่องของทางเพื่นซานนั่นเป็นของทางน้องส้่ละเด้อผมเองพี่น้องเด้อมาเบ่งเนาะน้องๆเพิ่นกับกำลังเฮ็ดยู่ตอนนี้ก็ได้แต่ว่าก็คือซีบอลเลไว้ปันใดเนื่องจากว่า มีเรื่องราวในครอบครัวที่ต้องจัดการให้มันสำเร็จว่าฉันนะพี่น้องเลยเห็นแต่ทั้งน้องชายล่าแค่ผู้เดียวเนาะเดแดดเอ้าแท้อันนี้เนาะสุดยอดสุดยอดนะน้องเอ้ยสบายดีเด้อสบายดีสบายดีเนาะจับเดอาอย่างนี้จับจับเดียมบ่จับเดียมเกำลังเนาะ Con đi vào mà đi. Để... Chơi. Đúng Đúng rồi. chơi. À, cậu... à. cậu... à. cậu... Phải ăn giang đi. na. na gì Có mít nó mới này nó. Mít thế mít ừ. không? hao này là bỏ. Chắc phải thằng ừ. này. Ừ. ta có đây đây này nó. เง้บจับักหัหนกเนาะจับนี่ยมันยังครึ้งเนาะอ่ามันครึ้งเลยพี่หน่อยจับเดียมไมนันอนก่อนมันบ่โดนไหมจับแบบีบหังจาว่าจับมันแข็งแล้วแล้จึงบลูใน้แรงังเนาะ้วมาทำบไปน้ำได้เสบกไปน้ำจับไปน้ำนึ่มเมนสูตรมันอย่างเด้เห็นไหได้เห็นม

เก็บแม่ขนนมไม่่มายุไม่่ายได้กินแล้วสัสนงคืนด,ดองเลยมมลแม่ขนนใแม่ขนนบ่ได้ไตัวไงมันฝนขั้เดืมนในย่า,น,น,านตัวน่อยนะได้ตัวน้อยอตัวนไ,ไนได้ของฝากของต้นได้นี่เนาะ <laughs> <c oughs> เอออาไ่ได้เอาอะไรพยางไปตวงเอาบ่ไหรือว่<ย>าเก็บเอาใช่พาเอาพยางบ่ล<ย>ายบ่น้องวิ่ ไปได้แป๊บเดียวได้เห็นผ้เหลืองพตกละมั้งแห้งแล้วเปียกอเออได้ก็องๆเพิ่นบ่ได้ไปเลิกปานดนี่เนาะช่วงน้ําแม่กนี่ว่าแม่ดตอนดกไปบ่ได้เนาะบ่ลงเนาะลงเนาะพอช่วงแรงนี่แม่นช่วงแรงนี่คืออ่าฝนเนาะฝนตกวังแรงนี่นะแห้งคือกันบ่จ้ะพี่อลมนนมากลมาดันลมเนาะ น้องใหม่อย yeah, ังท oh, yeah. no. mm. ุกมาอยู่พี่บ้าน้องใหม่กี่านบองานแหลยคือละตีนลุ้มเนาะเนาะมีความยานอยู่เด้กเลยสันพีแดงเลยอยู่คนเดียวอยู่คนเดียวสิอ่าๆสอนเนาะไปพี่น้องเสร็วมาข้างในเขานี่สำเร็จเด้อพี่น้องเดินเนาะเสร็จเสรน้ำเมื่อยก็นอนพักผ่อนเริ่มชาเริ่เปรตเอาอันนะขึ้นเรียบร้อยเลยสิเนาะมีใจคอยเสริมคอยแต่งไปบัดนี้ เด้่งตกันบ่อ่าบ่น่ะเก็ยทางน่ะโําเฮ็ดคือกันเบิดเนาะบเบิดบคนไปก่อนนี่แหละผู้เดียวพี่น้องเ้มาสิได้หอทายวันนีก็บ่ได้หอับ่ได้หอนฟอนหน่ยแล้วหอแดดเหื่อยไปก็ได้แดดเด้อพี่น้องเอ้ยนึงมามันคือเฮาเอาแน่อแดดเนาะมันบ่พร้อมเพียงกัน ผู้นั we ้นไปเวียดผู้นั้นเลียร์ให้มันแล้วจท่านเป็นสหขึ้นไหลน้ำน่บเมื่อมืได้เนาะมีใจสิเป็นอะไรก็ล่อบนน้ำซุ่มไปน้ำกันพี่น้องอะไมันลงตัวแบบใดเด้อเนาะแบบเรียมคุณเล่คำพุนบอกคำพุนบ่ทางสแก้วไหมก็รอเทียงเด็กมากเทียงเนาะรอเทียงรอใบ อะไรซุใหญ่แต่บ่เอา่เติบอือมาบ่จักให้เฮ็ดให้แพงนีเร็วบ่ฮะเร็วบ่ับ่แล้วลมบ่แล้วจริงดีเด้อมาแล้วเนาะรถคันเดียวบ่งหลาบ่ฮู้เลยอนี่ต้องิดตามมงทางบเวียงเพิ่นพี่น้องเอ้ยบเวียงไปพุ่นบ่ไปไปจักบ่ทไปเฮ้ยบ่ฮู้ได้เนาะบ่เคยไปบ่ไเคยได้น้องเอ้ย โอทท่าเป็นว่าสิได้เคยรถใหญ่นี่ไปบ่ได้อ่าได้เรถจักอ่าไปบ่ได้ก็บ่นั่นพี่้งเนาะอ่าเราเบิ่งคลิปทางบ่เวียงเพิ่นเนาะเห็นอยู่เ็นช่วงตบ่นเพิ่นไปกีเพิ่นแม่นตรงนั้นล่ะอ่าตรงนั้น่่แล้วบ่ไแล้วด้ตัวนี้เนาะ จับเดียมเพื่อสิได้เนาะเนาะเมันเห็นดังยาเขาจับรีบร้อย้าออกระบอยู่จะนไแข่งตัแข่่หนคอยชุดๆเนาะมันอันไ้นพี่านมันแลกเลยทั้งทีที่เก็เบิ้งกันไปว่าคือคือสบายจังไลเจ๊นึงนี่แหละบคือเห็มก็อย่างเนาะอยู่ยากเลยแบบนี้เ้อมันหดทเยอะ น้ำมูกก็คือก็การอยู่หนาวก็ว่าหนาวพี่น้องเอ้ยเนาะฮ้อนก็ว่าฮ้อนบัดมันฮ้อนยังดีได้นี่ฮ้อนฮ้อนบ้าเป็นยังบัดนคนเป็นน้ำคนสภาพอากาศเนาะจะสภาพร่างกายร่างไกลหับมันบวได้บวบเป็นเป็นผู้นี้เป็นพี่น้องเอ้ยเป็นผู้น้องติดกันแล้วบ้ดน พี่น้องเลยครับเป็นยังบ้านเนาะพอยฮิดไปพี่น้องเลยอ่ามีแต่ว่าเราบิง่งเั่งส้มไปน้ำกันว่าสีแล้วเมื่อใดวันใดอ่าหเราจะเล่นจากว่าแล้าทางนี้เพิ่มไปแตคือน้องๆคนสิไปคนและอล่าบุก<ม>ท,ทั้งนั้นาว่ามีงบประมาณก็ได้เนาะอ,อ่าแต่ว่าทางนี้ก็ขอแบบว่าลุยทางนี้ต่อก่อนให้มันแล้วไปอ่าคนหลังไปแม่นทางในนี่ถือว่าสำเร็จไปแล้ว ยังขางนอกปานนางนอกก็สิบ่บ่หึงแทมขางในปานใดดอกเนาะอันนี้เนาะในมันหลายพี่น้องหลายอันน่ะห้องหลายพาพาห้องน้ําน้ําแปั่นกันงานปั่นงานกันกบ่ทรงเนาะบ่ทรงเออทาสีบ่ทรงไปาสีเนาะ่งานกันพี่น้องเอ้ยมันเอาออกวนี่ะ ยากบอนี่ติดมันดูดเลยดูดบโอ้กันสอดของกันอก็มารรมาด้แล้วแกค่กงม่ได้แล้วมันทักแล้วอยาอยากชี้ได้เราแต่เสืออะไรเหมนบ่างอจับมาชี้เลยต้องระวังเนาะอ

เออหาโอ้ยทกักไปยังจะถึงเวเขาไปได้พุ่นน่เนาะเงียเดียวม,ม,มันทักมาเรื่อยเร่เนีันเนาะคผูกเคยเห็เเนแล้วผูกเคยว่าผูกเคยเห็นว่าโอเคก็โอเคเลยผสมเังเลยเนาะผสมปุ่นผสมปุ่นผสมผสมัมมมนาะ

Này bây giờ tới nhùng xuống nhùng cái gì cả thăm mà đá nó. Ờ. Ờ tới phơi bật. Xe này mình bớt đi. Bỏ nó hả là thi. Ờ ừ... bớt nó. Đặt bên nhà cái đồng ấy bạn cái này. Ôi nhìn đây. Ô mình hàng đây bạn đi nó. Ừ. Chị nghiêm nghiệm đơ phi đồng đơ mà đi đơ nó. À một cơn cứ cái con bên đây nên chẳng qua ui. Phải, phải về đâu. ยังบ่เห็นว่าเวียงมาเนาะแม่เนาะบ่เวียงไปแล้วไปแล้วไปนาน้องจ้อยบ่โอ้ไปทรายกัน่ทีเบิ่งนั่นแหละเนาะไล่ีกันมานะเอามาบ่เวียงออกไปเฮาก็มาว่ามาพกันถามเบิ่งทางเออเลอยู่มาอยู่ในเฮือน่น ในนนบอเดวหไส้ไสเปียกตบทำบุผงปูด้วยเห็นเนอ้เี้ยของงานปูนธรรมดาเอ้บทำไืมจะโเป็นได็นได้ยิ่ได้ยิ่บถักโบโบงามขึ้นปูเป็นประจำนะ Ok, khoan đây khoan khoan ừ. à. Và Như đây đồng người nó Mà cả là... và Nó tế để hành gặp ý Chị đầy bừng đi không Hắn đến lên nó Cái ừ. à. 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 gì à. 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 đây nó bộ mà Nằm bộ hồ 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 bộ บ่เป็นหยังของน้องลายได้เออบัดน้องว่าเอาน้หนองน้ยัง่บัดน้องนีบัดน้องาบัดน้บัดบ่ได้เนาะบ่เิด้หลังคาเฮือนเพิ่นนี่เนาะใกล้หนองนี่จักักเจาะกับเพิ่นตั้งูี่เจาะนี่ละันบ่ได้เทบ่ได้เปบ่ได้เทบ่เจาะจน8:00นเจาะแตเช้าิดับ่รู้ดันดีเนาะ่ดน้บ่คุ้มใช้เด้ว่าเออเพิ่นเจาะเช้าๆแบบคือเขาเจาะน่

được đất kỳ sự trong khi gặp nhau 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 được nhau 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 nhau

ไก่เนี่ต่อไก่เนาะไปให้ดึงโค้งรักดีกับวันรักเราลากีเนาะเฮ้ยเราอาศัยัน้ยาหรอเ่โค้งเลยไก่แล้วอีกส่วเนาะต่อสั้นๆก็ได้แล้วดามได้เนียคงพุ่น้องกรห้องอื่อมเคือว่าโอเคพี่องไปไปเิ่งนามึงก่อนเอนกันด้เช็ค่แบบบบัด

và tôi đã chụp một chiếc nắng nóng nắng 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 พี okay, à, you know. ่น yeah, no. uh, ้องเลยขักยูเด้อพี่น้องเด้อน้องงามงามเอาคีย์อยูน้องคนเหดตะกี้ว่าพี่ได้กี่เนาะมันว่มันยุบลงไปโดนลงไปอีกยุบลงแล้วปูนนึกเจอที่มันเหลือเขาก็เออถกมาทีใส่เนาะโดนปูนมันเหลือเนี่ยเจ็บขี่ปูนโบกมาถกมันเลยใส่เพิ่มกองวีดที่เดืในไม่เดือนพี่น้องเอ้ย โอเคสร็จแลเอดูตรงนี้ตนี้เดียสอัปเดตไปดีเว้ยถูกเหครับตัวนี้ชิมอะไรเดี๋ยวน้องจะหยุกไปด้วยไม่งันไม่ดีไดีเลรไปดีเลยเบิร์นมี่า่ง่กมีเมนได้ที่เรมีเมนกานน์คนเดายชื่อตอนั้นชื่อนน่งเสร็้วเนาะเม่ อ๋อโอ้ยไม่ให้่เป็นบ่หนไม่ไม่ธรรมดา้วเนกระโดดน่เมือน้อยแล้วกระโดนนะนี่ก็แคุกใช่บอกนั่คุกทิวเนาะนี่นี่อรไข่ตัว้โตัวไ่ใอ้ยเมนน้อยแล้วนี่เอเยกินบ่เนาะตัวนี้เนไผมต้อนไเร่ไเนาะ

เดิมพี่ก็จะเดินไปักคุ่ให้กินกินนเลยเนาะอ่ผม่ากบใจนอนเลยละอะไรตอนก็ได้อมนนอนนี้อหเออ่าไกิน้อนนี่เนาะเออห็นคนลุงพุงลุงเพียเอ๊กเหมือน้องคนไปหาการะไรเงนานันฉัได้กินหลายลูกเริ่มเนาะเริ่มฝนตกมากแล้วมันเป็นแ่นี้เนาะมันมีนตคือเคื่องไม่ได้หลายลวมาก่อนเนาะว่าเขาเลี่ยมานองยาก โอ้เ้ดีทั้งข้อเดือดข้ดดเลือดเลือดมัดเนมดดดเดีอเอ่ะเวไขอันปดเนาะโอเคโอเคาใานบาบ้านกันเนาะปหน้านดอยคือโอเคเนาะเอาเอาเอเนาะเออบเราีเืเนอ่าีนั่นี่แหละพี่องเยใส่กันทั้งนเนาะอ่า สั่งแก้วเพิ่นกี่ตังค์เยเนาะคุณอือเอาน้องจุดทองสบายดีสบายดีเออสั่งแก้วสบายดีเด้อเนาะได้เรื่อแน่เลยไ่ได้ร้องมาหนีเนาะหมดแล้วดูซ้ำหมดอือไม่ทันดูครับตอนบ่ายสองเป็นว่ะอ่าตอวตืนบ่ายครูเออเอาอะไรเม่องบ่หนิมาเด หน้านต้นจ้อยหน้าต้นจ้อยบ่นี่อ <c oughs> เอาม <c oughs> hey, าดื่ให้เราเวียงเนี่ยเรี่ยงอยู่ตรงคลิปตรงคลิปแต่นี่มันมีนมสัญญาณเนานนะอา๋เอเซนไปไพี่น้องเลยเดี๋ยวสิไปอัปเดตเบมึงบ้านทั้งทั้งพื้นคนก่อนเอ่อเต้นเป็นก่อยค่อยๆยังไม่ทันได้ไปเย,ย,ย็นยาเบมึงเพิ่นได้เนาะแห้งที่ฝนมื่อคืนนี่ธรรมดาอยู่ธรรมดาเนาะ ไายทุกครับเฮ้ยมันบุญดุลของเราด้วยเชียวผมว่ามีมโหฬาหน้าที่่เหมืนกันโอ้หึงอยู่ได้อยู่บ้านหึงอันนี้เขามาถ่านหน้าที่วะเออโอ้โปกมาว่ามิจักมาแต่พี่เนะมาผลเนาะสีบอกมาแต่พุ่นเนาะมาทั้งใต้เนาะมันบอกอ่ามาเลยพคิดเลยอ่าเขามาพุ่นมาทางใต้น่ะธรรมดาเพือดบวจิตบวหัวบนหันน่ะว่าลุงลุงมาทางเหนือพัดมาทางเหนือโอ้ย เปียกบ่แม่นงเออไปซะเดียวสิไปเฮือนจังพุดก่อนเด้อโอเคครับสบดีสดีไปเนาะโอเคอ่าเนาะ FC ทุกท่านอ่ามื้อนี้วันนี้ก็เดี๋ยวสิไปเยี่ยมยามเบิ่งทางอ่ังพุดพ่นก่อนเนาะกําลังเจาะเฮือนน้องมซั่นเนาะเจาะแล้วเจาะอีกพี่น้องเอ้ยเนาะเออ